วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีน แล้ววันฮาโลวีนคืออะไรล่ะ วันฮาโลวีนก็ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับคืนก่อนวันออลเซนต์ของศาสนาคริสต์ ซึ่งเชื่อกันว่าวิญญาณของคนตายเนี่ยจะออกมาป่วนโลกมนุษย์ ชาวเคลต์โบราณก็จึงมีการจัดงานฉลองเพื่อต้อนรับวิญญาณเหล่านี้ เพื่อเป็นการขอพรไม่ให้วิญญาณเหล่านั้นมาทำร้ายพวกเรา ซึ่งยังมีความเชื่ออีกว่าเป็นช่วงเวลาของโลกแห่งความตายกับโลกแห่งชีวิตเนี่ยมาบรรจบกัน วันนี้เป็นวันฮาโลวีนทุกคนกลัวผีแบบไหนชอบผีแบบไหนมาดูกันนะ อันนี้ก็เป็นผีที่แบบนอนน้อย ขึ้นเวรหนักควงเวรเช้าบ่ายดึกต่อดึกต่อบ่ายต่อเช้าบ่ายต่อเช้าดึก ดูแบบอะไรมาก อันนี้เคสนี้ก็คือเป็นคนที่แบบชอบดูซีรีส์เกาหลี ชอบดูอะไรที่มันเป็นแบบดูนานๆเสียสายตา อันนี้ก็คือตอนแบบอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบว่าจากที่แบบชอบไปติดขนตาปลอมร้านแบบถูกๆอะแล้วแบบแพ้กาวตาย อันนี้ก็คือแบบเป็นผีที่แบบไปปาร์ตี้นะไปฮาโลวีนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าเกิดแบบมีไฟไหม้ อันนี้ก็เป็นผีที่ทะเลาะกับพ่อค้าร้านเขียงหมูแล้วเขาก็ฟันหน้ามา อันนี้เป็นผีที่น่ากลัวมากทุกคนค่ะอันนี้น่าจะออกมาจากโรงภาพยนตร์ไม่ทันนะคะ ไฟคลอกตาย ส่วนนี้เป็นผีที่แบบน่ารักน่ารักนะคะ แฟนหลอก ส่วนนี้นะคะก็คือโดนคนไข้ตบค่ะ อันนี้เป็นผีกระสือนะคะอันนี้น่ากลัวมากทุกคนค่ะ ผีไทยยังไงก็น่ากลัวที่สุด ผีสุดท้ายนะคะเป็นผีที่โดนสไปเดอร์แมนยิงแมงมุมใส่ตายค่ะ